大家好สวัสดีค่ะเด็กทุกคน วันนี้นะคะก็กลับมาพบกับเราชื่ออิ๋วนะคะ ในวิชาภาษาจีนค่ะสำหรับวันนี้เราชื่อจะนำหน่วยการเรียนรู้เรื่องอะไรมาสอนเด็กๆนั้น เราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ หน่วยการเรียนรู้ในวันนี้นะคะ ก็คือเรื่องของอาหารดีมีประโยชน์ค่ะ อาหารดีมีประโยชน์เนี่ย ภาษาจีนเนี่ยเราจะพูดว่า健康食品健康食品健康食品ก็คืออาหารดีมีประโยชน์ค่ะ เราไปดูอาหารที่มีประโยชน์กันดีกว่าค่ะว่ามีอะไรบ้างค่ะสำหรับอาหารที่มีประโยชน์สำหรับเด็กๆนะคะ อย่างแรกเลยที่เราชื่อจะบอกนะคะก็คือ นมนั่นเองค่ะ นมในภาษาจีน เราเรียกว่านิ้วหน่าย นิ้วหน่าย นิ้วหน่ายก็คือนมค่ะ มีประโยชน์และมีคุณค่าทางอาหารสำหรับเด็กๆมากเลยนะคะ ต่อไปค่ะ อันดับที่สองก็คือ เนื้อค่ะ ในที่นี้นะคะเราชื่อจะนำเนื้อไก่ค่ะ เนื้อไก่หรือว่าจีโร่ จีโร่ จีโร่ก็คือเนื้อไก่ค่ะ มีคุณค่าทางอาหารมากเลยนะคะทำให้เด็กๆเนี่ยได้รับโปรตีนค่ะ จีโร่ก็คือเนื้อไก่ค่ะ และลำดับต่อไปค่ะก็คือ ข้าวนั่นเองค่ะ ข้าวสวยในภาษาจีนเรียกว่าหมี่ฟ่าน หมี่ฟ่าน หมี่ฟ่าน ก็คือข้าวสวยค่ะ และอันต่อไปก็คือ ผักนั่นเองค่ะ ผักเนี่ยมีประโยชน์ต่อร่างกายนะคะ มีวิตามินค่ะ เมื่อเด็กๆทานผักเยอะๆนะคะ สุขภาพของเราก็จะดีค่ะ ระบบขับถ่ายก็ดีไปด้วยค่ะ ผักในภาษาจีนเราเรียกว่า ซูช่าย ชูช่าย ชูช่าย ก็คือผักค่ะ และอันสุดท้ายนะคะที่เด็กๆเนี่ยต้องรับประทานเลยนะคะ ก็คือผลไม้ค่ะ ผลไม้ในภาษาจีนเราพูดว่า ชุยกัว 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 ก็คือผลไม้ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะ อาหารแต่ละประเภทเนี่ยมีประโยชน์ต่อร่างกายเลยนะคะ ชุยกัว ก็คือผลไม้ และอะไรล่ะคะที่ไม่มีประโยชน์ต่อร่างกาย เราชื่อว่าต้องเป็นแบบนี้แน่เลยค่ะ ก็คือ ลูกอมนั่นเองค่ะ ลูกอมหรือขนมหวานนะคะ ก็คือ ถางกัว ถางกัว ไม่มีประโยชน์ต่อร่างกายเลยนะคะ ทำให้เด็กเนี่ยฟันผุได้ค่ะ ถางกัว ถางกัวก็คือลูกอมค่ะ ค่ะ สำหรับอาหารดีมีประโยชน์ในวันนี้นะคะ เด็กๆเนี่ยก็เลือกรับประทานที่มีประโยชน์ต่อร่างกายและไม่เป็นอันตรายต่อสุขภาพนะคะ สำหรับวันนี้เราชื่อต้องลาไปก่อนค่ะ ใจเจียน สวัสดีค่ะ